ของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ ก็ส่งผลนะครับเป็นที่ชัดเจนว่า พรรคก้าวไกลถูกยุบ และกรรมการบริหารพรรค สิบเอ็ด คนนะครับที่เป็นกรรมการบริหารพรรคชุดที่หนึ่งและชุดที่สอง นะครับถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง สิบ ปี ครับ แม้ว่า วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย เห็นว่า พรรคก้าวไกลกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองก็ตาม พวกเราผมในฐานะอดีตคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลขอยืนยันว่า ทั้งโดยข้อเท็จจริงและหลักกฎหมายที่ควรจะเป็น เราไม่ได้กระทำการ ผิด ล้มล้างการปกครองหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง อย่างที่ ศาลเห็น ประเด็นที่สองนะครับ พวกเราเห็นว่าผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ สิ่งที่ได้รับผลกระทบ และก็สำคัญกว่าการดำรงอยู่ของพรรคก้าวไกล และสิทธิทางการเมืองของ คณะกรรมการบริหารพรรคนั้น คือนะครับ คำวินิจฉัยในวันนี้เนี่ย ส่งผลอย่างสำคัญ เป็นการวางบรรทัดฐานในการตีความรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ที่อันตราย สุ่มเสี่ยงที่จะกระทบ ต่อหลักการสำคัญและคุณค่าพื้นฐาน ที่ควรจะเป็นของระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพวกเราในอนาคต ผลของคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ ในระยะยาวนะครับ ทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพวกเรา กลายพันธุ์ไปเป็นระบอบอื่นได้ นี่คือนัยยะสำคัญที่ พวกเราเห็นว่า ส่งผลกระทบสำคัญยิ่งกว่าการยุบพรรคก้าวไกลเท่านั้น นะครับ
สวัสดีครับ ครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก พี่น้องสื่อมวลชนครับรวมถึงเพื่อนๆอดีตพรรคก้าวไกลทุกท่าน ผมยืนต่อหน้าพวกท่านด้วยความซาบซึ้งใจ เป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตผมที่ได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชน รวมถึงโอกาสที่ได้ทำงานกับเพื่อนร่วมงานเก่งๆที่ยืนอยู่ข้างหลังผมทุกคนนี้ เป็นเวลาสามสี่ปีสามสิบปีของชีวิตผมที่จะจำไว้อย่างไม่มีวันลืมนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ผมต้องอำลาในฐานะนักการเมืองในฐานะผู้แทนราษฎร แล้วการเดินทางบทนั้นของผมมันก็จบลง แต่ในขณะเดียวกันผมยังจะเริ่มต้นในการทำการเมืองในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง แล้วก็จะไม่ทิ้งไปไหน ไม่ทิ้งประชาชนไปไหนตราบใดที่ประชาชนยังไม่ทิ้งผม แล้วก็ยังไม่ต้องการ รวมถึงการทำทุกวิถีทางในฐานะพลเมืองคนไทยคนหนึ่งในการทำให้บ้านเมืองดีขึ้น และช่วยพาหนะใหม่ของเพื่อนๆอดีตพรรคก้าวไกลตามที่กฎหมายอนุญาต ในการที่จะทำให้พวกเขาสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่ดีที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมา ถึงพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่ทางบ้าน หรือที่รออยู่ที่พรรค ผมเข้าใจดีว่าท่านอาจจะรู้สึกผิดหวัง อาจจะรู้สึกโกรธแค้น หรือมีน้ำตา ไม่ว่ากันครับ วันนี้หนึ่งวันเรามาเศร้าเสียใจโมโหให้ได้เต็มที่ พรุ่งนี้เราขีดเส้นต่อหน้า และเราจะก้าวข้ามมันไป เราจะเอาความคับแค้นใจ ความโมโห พลังงานที่มันมีอยู่ตอนนี้ เราจะไม่ปล่อยให้มันกัดกินพวกเราครับ เราจะผลักมันแล้วไประเบิดมันในคูหาทุกการเลือกตั้งต่อจากนี้ไปไม่ท้อครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่นะครับ โดยเฉพาะ สองสาม จังหวัดท่านไม่ต้องรอนานนะครับ เพื่อนของผมคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาก็เป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคที่ไม่ได้ไปต่อ เพราะฉะนั้นจะมีเลือกตั้งซ่อมนะครับ เลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งพิษณุพิษณุโลกนะครับ ซึ่งผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถที่จะเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้เขาได้ รวมถึงอบจ.ราชบุรีนะครับ ก็เป็นสองจังหวัดแรกที่พี่น้องสามารถที่จะใช้พลังที่อาจจะรู้สึกว่ามันกำลังกัดกร่อนหัวใจของท่านอยู่นั้น ผลักดันให้มันเป็นพลังงานเชิงบวก แล้วไประเบิดคูหาให้ถล่มทลายใน สองสาม การเลือกตั้งที่จะถึงนี้ ตลอดไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ผมไม่ทิ้งพวกคุณแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ ถึงถึง ถึงยังไงผมคิดว่าอยากจะให้เพื่อนๆสสอดีตพรรคก้าวไกลนะครับได้ขึ้นมา พูดนะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชน ที่เคยเป็น ทั้งคนสนับสนุนแล้วก็คนไม่ได้สนับสนุนพรรคด้วยแต่ว่าเป็นประชาชนคนไทยทั้งหมดนะครับก็ขอเชิญรองหัวหน้าพรรคอดีตพรรคก้าว เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคอดีตพรรคก้าวไกลครับคุณศิริกัญญาครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชน สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราต้องรับคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องของการยุบพรรคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่ง คนที่ ต้องรับรู้ถึงความรู้สึก เจ็บปวดในครั้งนี้เนี่ย ก็ไม่พ้นพวกเราที่ถูก วินิจฉัยให้ต้องโดนยุบพรรคเป็นครั้งที่สองแล้ว ซึ่งก็รวมถึงตัวดิฉันเองด้วย เรารับรู้ถึงความไม่เป็นธรรมที่มันเกิดขึ้น เรารู้สึกร่วมกับทุกคนว่ามันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น แต่เรา ก็จะไม่ละทิ้ง ความฝัน ละทิ้งภารกิจหน้าที่ ที่เราได้รับมอบมาจากประชาชนทุกคน ตราบใดที่ประชาชนยังอยู่เคียงข้างเรา อยู่หนุนหลังเราให้เราเดินต่อไปข้างหน้า เพื่อทำภารกิจเปลี่ยนประเทศนี้ต่อ เราก็จะเดินหน้าต่อไปค่ะ และวันที่ เก้า สิงหาคมนี้นะคะ พวกเรา จะย้ายไปที่บ้านใหม่ด้วยกัน นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ ค่ะ ก็ต้องขอให้ประชาชนเนี่ยแหละค่ะ ค่ะไหนใครอยากไปด้วยกันไหมคะ ค่ะ ก็ขอให้ประชาชนก็ร่วมติดตาม แล้วก็สนับสนุนพวกเราและพรรคใหม่ของเราต่อไปค่ะ อ๋อ สิ่งที่อยากจะบอกกับประชาชนทุกท่านอีกทีอีกอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า ในวันนี้ที่เราถูกยุบเป็นวันที่สมาชิก พรรคก้าวไกลครบ หนึ่งแสน คนพอดี เราก็อยากที่จะขอร้อง หนึ่งแสน ท่านนะคะ ให้ไปกับเราต่อในบ้านใหม่ บ้านหลังใหม่ เราก็จะไปด้วยกันให้มากกว่าเดิมด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คำถาม ครับ อันนี้ก็คงเป็นการแถลงของทางอดีตพรรคก้าวไกลนะครับ ถ้าพี่น้องสื่อมวลชน มีคำถามเรียนเชิญได้เลยครับ น่าจะมีเวลาสัก สี่สิบห้า นาที For the international press, we'll, we'll handle questions now, but let's uh, let's go in turns. ครับเชิญครับ
ขออนุญาตครับ สุรชัยจากไทย พี บี เอส นะครับ ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่มาจนถึงพรรคก้าวไกล ชุดอุดมการณ์เนี่ยเป็นชุดเดิม แต่วิธีการอาจจะมียืดหยุ่นบ้างตามสถานการณ์การเมือง เพียงแต่ผลลัพธ์มันเหมือนเดิมทั้งสองครั้งก็คือพรรคการเมืองถูกยุบ ทีนี้ถ้าย้ายไปสังกัดพรรคใหม่กันแล้ว วิธีการในการขับเคลื่อนโอเค ผมเข้าใจว่าอุดมการณ์คงเป็นชุดเดิม แต่วิธีการต้องเปลี่ยนไหมครับ และอีกคำถามหนึ่งนะฮะขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามนะครับ ก็คือผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลหรือว่าคอการเมืองโดยทั่วไปก็จะมองว่ากระบวนการยุบพรรคโดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของการมันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายก็จริง แต่มันมีมิติที่แวดล้อมเป็นเรื่องทางการเมืองด้วย อาจารย์ปิยบุตรก็เคยพูดถึงเรื่องของนิติสงคราม พรรคการเมืองใหม่ที่เราจะไปกันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีวิธีการทำอะไรให้หลุดพ้นออกจากวังวนของนิติสงครามนี้ไหมครับ
นี่ต้องให้คุณสิริกัญญาเป็นคนตอบครับ
ค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะในเรื่องของอุดมการณ์นะคะก็อย่างที่ท่านเข้าใจค่ะว่า พรรคใหม่เนี่ยถ้ายังคงเป็นการรวมตัวของพวกเราอดีตพรรคก้าวไกลนะคะยังไงอุดมการณ์ก็ยังจะคง สืบทอดกันมาในบ้านหลังใหม่ไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตามนะคะแต่ในเรื่องของวิธีการเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องของเฉพาะที่มันจะเกิดจากสภาวะแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นในแต่ละยุคของเจเนอเรชันของ การนำแล้วก็ของสมาชิกที่มีอยู่ในขณะนั้นมันยืดหยุ่นแล้วก็เปลี่ยนแปลงมี dynamic ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
ครับตรงนี้เสริมนิดนึงถ้าเจาะลึกลงไปก็คือเราจะยืดหยุ่นเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมากกว่าเดิมไหมครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราดิฉันคิดว่าจนถึงวันนี้นะคะแล้วก็ดิฉันเชื่อว่าทุกคนที่เป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่เป็นอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยเราทุกคนเชื่อว่ามาตรานี้มีปัญหานะคะแต่ว่าวิธีการจะทำยังไงเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการพูดคุยกันในรายละเอียดมากขึ้นเมื่อเราเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะก็ต้องคุยให้ละเอียดมากขึ้นเพราะว่าวันนี้ จากคำวินิจฉัยเนี่ยไม่ได้มีการบอกว่าห้ามแก้โดยเด็ดขาดแต่ว่าการวิธีการก็จะต้องเอ่อมีการพูดคุยลงในรายละเอียดมากขึ้นต่อไปค่ะ
ครับในทางการเมืองอาจจะถูกใช้เรื่องนี้ดึงพรรคก้าวไกลเข้ามาอยู่ในวังวนของนิติสงครามถ้าเป็นคำที่ใช้กันจำเป็นที่จะต้องทำยังไงให้หลุดพ้นจากเรื่องเหล่านี้ไหม
อ๋อเราก็คงไม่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 ได้คิดล่วงหน้าไปไกลขนาดนั้นว่าต้องพยายามที่จะออกจากนิติสงครามในครั้งนี้โดยเด็ดขาดเพียงเพราะว่าเอ่อเรากำลังโดนกระทำอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเรื่องในอนาคตจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นเรื่องในอนาคตค่ะเชิญคำถามต่อไปค่ะ
หัวหน้าพรรคคนใหม่จะเป็นใครอะคะ
ก็ต้องรอดูวันที่เก้าสิงหาคมค่ะ
เป็นคนใหม่ไหมคะ
เดี๋ยวรอดูวันที่เก้าสิงหาคมนี้ค่ะ
หมายถึงวันที่เก้านี้คือจะเปิดตัวพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ หมายถึงพรรคใหม่อะ
So just, uh, uh, so just for the those among us who uh, unfortunately don't speak Thai, could you please just explain uh, your reaction to today? Um, what is next for the movement? And ultimately, how does this all end?
Well, today the decision, according to the uh, process of law, uh, the re- result is, is that we are uh, dissolved uh, as you know, election winner of two thousand twenty-three in a year, and then we uh, get dissolved, and uh, a, much, much, a, a certain amount of us get uh, banned for uh, ten years. Uh, um, but I have my freedom and my rights to insist on our innocence, that we have no intention of uh, treason or insurrection or trying to separate monarchy from uh, uh, national, uh, like the, the country of Thailand uh, in any means. But then um, if the result of the process is like this, then um, let it be, and then we'll make sure that, uh, that the political project continues, you know, in a new vehicle, which will be uh, introduced on August the ninth, which I will not be part of anymore. It's entirely up to my colleagues at the back to get together and decide on the party, the party name, and the next leader, so I can't comment on that at the moment.
Can I just ask quickly, you've spoken of the cycle. How, how does this cycle end, though? How does it end eventually? Is it going to be in your generation? Is it going to be in future generations? How and when does it end?
I still don't have an answer for you, but we'll try our best to, to break that cycle so that Thailand becomes fully democratic. That's it.
Mister Pita, um, I have two questions for you and the second question for Missus Sirikanya. Um, for you, when you look back at the past four years and going, coming all the way to this day here, do you feel that there's still a lot of unfinished business for you personally, or do you feel that some sort of pride of what you have done the past four years? And my question, my question is, sorry, to Missus Sirikanya, similar to what uh, Mister Urachai from Thai P B S said, that when this new party is being established, this new house later this week, do you have to move away from more controversial policies like the amendment for one one two in order to stay in business and also in order to survive and not get banned again?
Not, sorry.
Or are you still sticking to your core ideologies moving forward?
Okay, for the first question, absolutely proud on what I had achieved. Um, proud of my colleagues, proud of the people who have supported us, and no regrets uh, in, in the way I, I uh, I've done my, my job. I have my I have left my dent in the universe, and I'll make sure that I pass the baton to the next generation leaders. Um, regarding the, the new party, I should I wouldn't be able to comment on it, but I'm sure, you know, when they get together and they see that there's a uh, an intention of certain institutions or certain individual that is trying to uh, drift apart between various institutions out of balance. Uh, I'm sure my colleagues will be will, will stay firm and push the agenda forward.
Could, could, so Khun Sirikanya say a few words in English, please?
Yes, of course. I, will, I think we will continue the core ideology, but the methodology will be um, different or not. It's the decision of um, the member of the new house, the new movement. So we have to decide it again, we have to discuss it again, and we have to work in detail how to solve the problem.
วันที่เก้าเนี่ยครับผมสิงหาที่จะมาถึงเนี่ยนะครับกระบวนการในการแถลงข่าวพรรคใหม่จะเป็นอย่างไรจะแถลงที่พรรคเดิมหรือไปที่พรรคใหม่เลย หรือจะไปเปิดตัวพรรคใหม่หรือจะเทคโอเวอร์พรรคเก่าถิ่นกาขาวที่มันมีกระแสลือมาครับเป็นยังไงกันได้บอกหน่อยนะครับขอร้อง
ได้ค่ะ แต่ว่าใจเย็นๆค่ะยังอีกสองวันนะคะ ยังไงเนี่ยกำหนดการโดยละเอียดก็จะต้องมีการส่งให้กับทางทางสื่อมวลชนแน่นอนค่ะ คือพรรคการเมืองที่มันเริ่มเป็นสถาบันนะคะอย่างอย่างพวกเราเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการภายใน เราก็อยากให้ให้เกียรติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ เราก็ทำกระบวนการภายในให้เสร็จสิ้นแล้วเราก็จะแจ้งจะแจ้งกับทางสื่อมวลชนอย่างแน่นอนค่ะ
แกนนำพรรครุ่นต่อไปต้องเป็นสสทุกคนไหมครับ
อ๋อไม่จำเป็นค่ะ
วันที่เก้าจะเห็น
โทษครับ จอมพลจากทูเดย์ครับ ขออนุญาตถามแทนผู้สนับสนุนก้าวไกลครับ ตอนนี้ก้าวไกลเดิมได้เช็คชื่อสสในพรรคของตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับ ว่าจะมีกี่คนที่จะไปพรรคใหม่แล้วพอบอกคนที่อาจจะเป็นผู้สนับสนุนที่เลือกมาได้ไหมครับว่าร้อยกว่าคนที่ยังอยู่เนี่ยยังเหลืออยู่กี่คนหรือไปด้วยกันหมดนะครับ
ก็ต้องบอกว่าต้องบอกว่ายังไม่ได้เช็คชื่อนะคะ ด้วยความที่เรามั่นใจมากนะคะว่าทุกคนจะไปต่อกับเรา
รอบหน้าเราก็ไปด้วยกันไปด้วยกันไม่มีงูเห่าห้องห้อง
ว่าวันที่เก้านี้ค่ะ องค์คาพยพทั้งหมดเนี่ยค่ะ ถ้าจะต้องเดินหน้ากันต่อ น่าจะได้ความชัดเจนในประเด็นอะไรบ้างอะคะพอจะอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
สำหรับวันที่ เก้า ก็คงจะเป็นเรื่องของเอ่อที่จะมีความชัดเจนในเรื่องของพรรคที่เราจะไปสังกัดร่วมกันนะคะ การที่จะต้องมีการเตรียมการสำหรับการตั้งพรรคใหม่ก็จะมีทั้งเรื่องของกรรมการบริหารและเรื่องต่างๆค่ะก็คงจะมีความชัดเจนหลังจากวันที่ เก้า
ส่วนตัวครับมองว่าคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อรุ่นถัดไปเนี่ยคือควรจะเป็นยังไงครับ
ก็เนี่ยแหละค่ะ อย่างที่บอกเราเราเป็นพรรคที่เป็นสถาบันการเมืองนะคะ ดังนั้นเนี่ยสเปคเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกที่จะไปด้วยกันเนี่ยอยากให้มีหัวหน้าพรรคหน้าตาแบบไหนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ให้ความเห็นหรือว่าออกเสียงของตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ
แต่หัวหน้าพรรคก็ควรเป็นสสใช่ไหมครับจะได้ไม่เสียตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน
ก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้สมาชิกได้ตัดสินใจค่ะ ภายหลังวันที่เก้าเนี่ยค่ะได้รู้แน่นอนค่ะ
คุณสิริกัญญาพร้อมที่จะเป็นหัวหน้าพรรคไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอวันที่เก้าค่ะ วันที่เก้าเนี่ยรู้แน่นอน
ถามถึงคุณพิธากับพี่ต๋อมอะค่ะว่าเส้นทางหลังจากนี้อะค่ะเพราะทั้งสองท่านถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วอะค่ะหลังจากนี้จะยังไงต่อคะ
ก็ยังยังพยายามทำงานเพื่อบ้านเมืองเหมือนเดิมนะครับ ถึงถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ใน สภาหรือทำเนียบก็ยังสามารถที่จะทำงานเพื่อบ้านเมืองได้นะครับอาจจะอาจจะโหวตกฎหมายไม่ได้เหมือนเดิมแต่ก็อาจจะสามารถรณรงค์ในกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน อาจจะไม่สามารถอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ในสภาแต่ก็ยังสามารถที่จะเสนอแนะหรือท้วงติงถึงสิ่งที่รัฐบาลทำแล้วมันไม่ถูกที่ไม่ถูกทางและที่สำคัญก็คือยังพูดแทนพี่น้องประชาชนอยู่ตราบใดที่พี่น้องประชาชนยังต้องการตราบใดที่พี่น้องสื่อมวลชนยังรับฟังไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดในสภาในทางกลับกันก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ตรงที่ว่าก็คืออยู่ทั่วประเทศไทย <laughs> อยู่ทั่วเอเชียอยู่ทั่วโลก แล้วก็จะใช้เวลาที่มีอยู่นี้ในการผมคิดว่า อยากจะ อันที่หนึ่งคืออยากที่จะเรียนรู้หลายเรื่องมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็คิดว่าห้าปีที่ผ่านมาโลกก็เปลี่ยนไปเยอะปัญหาต่างๆเรื่องเกี่ยวกับไฟป่าผู้ป่วยติดเตียงปัญหาเกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆขึ้นมาเยอะก็อยากจะใช้เวลานี้ในการเรียนรู้ให้มากขึ้นแล้วก็อยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ต่อให้กับคนรุ่นใหม่ๆสสคนรุ่นใหม่ๆ นักการเมืองท้องถิ่นรุ่นใหม่ๆให้สามารถที่จะทำงานทางการเมืองได้อย่างที่ใจต้องการโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องสถานะทางการเงินหรือว่านามสกุลดีไม่ดีอะไรทั้งหลายต่างๆที่มันเคยเป็นในการเมืองเก่าก็จะพยายามเป็น เป็นคนที่สร้างนักการเมืองพันธุ์คล้ายๆกับอดีตพรรคก้าวไกลเข้าสู่ระบบการเมืองไทยให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ
ตอนนี้การเมืองไทยยังอยู่รอเวลาสิบปีจะกลับมาไหมคะคุณพิธา ครบสิบปีแล้ว
ไม่ได้ไปไหน <laughs> ไม่ได้ไปไหนครับ วันวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็เจอกันที่ราชบุรีครับก็ไม่ได้ไปไหนยังไงครับแค่อย่างที่บอกว่าทำหน้าที่ เป็นนักการเมืองไม่ได้แต่เป็นคนทำการเมืองทำบ้านพัฒนาบ้านเมืองต่อไปได้ครับ Love you back.
ก็
คุณธคุณธนาธรได้ให้กำลังใจไหมคะ
ผม
เพราะว่าอาจารย์ปิยบุตรก็ให้แล้ว คุณช่อให้แล้ว เหลือคุณธนาธรได้ให้กำลังใจไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้คุณต๋อมตอบคำถามกันนะครับแป๊บเดียว
ก็ พอดีตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศนะครับ แต่เดี๋ยวคงจะโทรมาให้กำลังใจอยู่แหละนะ ผมเองก็คงไม่ไปไหนนะครับ เรา เองก็ปวารณาตัวไปแล้วตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจสร้างพรรคอนาคตใหม่ ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ ซึ่งเรื่องการยุบพรรคตัดสิทธิ์ติดคุกอะไรแบบเนี้ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าสำหรับการเมืองไทยในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เป็นความเสี่ยงที่อาจจะเจอได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตกลงใจอยู่แล้วว่าเมื่อตัดสินใจสร้างพรรคการเมือง และ คิดว่า จะทำให้พรรคการเมืองใหม่นี้เนี่ยสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ได้ ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแต่ละคนเราก็จะ ไม่หันหลังกลับ อีกแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในบทบาทไหนเราก็ทำงานได้ ส่วนตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ก็ นั่งคิดเดี๋ยวจะไปปรับปฏิทินส่วนตัวนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีเวลาว่างเยอะเลยที่จะไปหาเสียงให้กับอบจ.ราชบุรี ซึ่งจะเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ นะครับ แล้วก็
พิษณุโลกเขตหนึ่ง
พิษณุโลกเขตหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่อบจนะสส
สสนะครับ สสเขตหนึ่ง ซึ่งก็คงต้องเลือกตั้งซ่อมแทนคุณหมออ๋อง พวกผมก็จะไปช่วยอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็จะมีเวลาเหลืออีกเยอะ ที่จะไปสนับสนุน ท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบจ.แล้วก็เทศบาลที่ พรรคใหม่ของเพื่อนผม จะส่งนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจที่สืบเนื่องมาจากพรรคก้าวไกล นะครับ
สองสามคำถามสุดท้ายครับ
สุดท้ายก็ก็คงเฉพาะหน้าก็คงเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะเรียกใช้ผมไปช่วยอะไรเพื่อให้พรรคแข็งแรงมากขึ้นก็ยินดี เดี๋ยวอีกอีกสักสองคำถามสุดท้ายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นลมกันแล้ว หายใจไม่ทัน
นักข่าวก็จะเป็นลมนะคะ ไม่อาจจะต่อจากน้องนี่ที่จะพยายามถามว่าจะไปร่วมกับคณะก้าวหน้าด้วยหรือเปล่าอันนี้หนึ่งคำถามนะคะและอีกอันหนึ่งก็คือว่าจากคำวินิจฉัยโดยเฉพาะเรื่องของการพูดถึงการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองหลังจากนี้เราห่วงเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองอย่างไรโดยเฉพาะประชาชนหรือนัก กิจกรรมทางการเมืองที่พูดถึงเรื่องของการเสนอมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ดำเนินคดีถูกติดคุกอยู่แล้วก็หลายๆส่วนอย่างสสที่ไปร่วมเป็นนายประกันหรือที่อาจจะส่งผลจากคำพิพากษาตรงนี้เราห่วงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้อย่างไรเพราะหลายคนก็อาจจะไม่สามารถที่จะพูดเรื่องนี้ได้อีกจากผลคำวินิจฉัยนี้
ก็ เรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็ต้องย้ำอย่างที่คุณสิริกัญญาพูดนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลที่บอกว่า หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพียงแต่ว่ามีการมีความเห็นของศาลที่ไปจำกัดการแก้ไขเนื้อหาบางบางอย่าง ซึ่งแน่นอนนะครับ ผมก็อย่างที่คุณสิริกัญญาบอกว่าเราก็ยังเห็นว่าตัวบทและการบังคับใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมีปัญหาจริงๆ ควรจะ ควรจะพิจารณาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น และควรใช้กลไกของสภาในการหาทางออกดีกว่าที่จะไปใช้กลไกอื่นนะครับ ก็หวังว่าในอนาคต สังคมไทยจะมีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะหาทางออกเรื่องนี้ได้ผ่านกระบวนการทาง Prachatai นะครับ เอ่อ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะครับ อย่างที่ผมแถลงไปแล้วว่า นัยยะสำคัญของคำวินิจฉัยในวันนี้เนี่ยมันไปกระทบกับการ ตีความว่าอะไรคือหลักการสำคัญของระบอบ Prachatai อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่ง มันก็มีนัยยะที่อันตรายอยู่นะครับ จากคำวินิจฉัยและสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ระบอบนี้ของเราเนี่ยสูญเสียสมดุล นะครับ ระหว่างคุณค่าหลักการพื้นฐานของ Prachatai กับการดำรงอยู่ของ พระมหากษัตริย์ในฐานะ ประมุขของประเทศนะครับ โอเคนะครับ
จะไป
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันแล้ว
พี่ว่าจะไปกับคณะก้าวหน้าหรือเปล่าน้องถาม
นะ อ๋อ ก็อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรออยู่ครับ ผมยังไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากแอร์เอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเรา